พี่ ตีลังกาเล่นอะไรอ่ะ พี่ลองไอ้นี่ดูพี่ ลองเอาเอาเอาเท้าอ่ะเกี่ยว
โอ้โหกูถอยเลยไอ้วิมสู้มาแล้วกัน
ไปเพื่อน
ไอ้วิมสู้มาแล้วกันไอ้เหี้ย
เฮ้ย ต่อยกันเปล่าต่อยกันเปล่า
ไอ้สัตว์มึงไปยิงใส่มันน่ะ
พี่น้อยนี่
ไอ้เหี้ย
เอาขาเกี่ยวราวเหล็กข้างบนอ่ะแล้วโหน
เหี้ยกูอยู่วางกลางกูลำบากใจเลยเมื่อกี้ไอ้สัตว์
โหน ห้อยหัวลงมาแล้วเล่นดิน
ขังข่าวอ่ะ
เออแบบนั้นนะ
ไอ้เหี้ยเมื่อกี้มียิงใส่มันกูอยู่ตรงกลางไอ้สัตว์แปลงร่างปืนโชว์กูเลยไอ้เหี้ย เจอแล้วแน่
มันไม่มีชื่อด้วยนะ
แพ้เบอร์สี่
<laughs> ไม่มีชื่อด้วยนะ
อืม เวลาให้ดูปืนมันอย่างเดียว ถ้ามันอัพขั้นนี้แสดงว่าปืนมีคีฟีดแล้ว รูปลักษณ์พิเศษอะ
ไม่มีบอทเลยอ่ะ
เสียงล่มโคตรเหี้ยเลยปุ๊บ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 
เออเสียงล่มขอแบบเดิมไม่ได้หรอ เฮ้ยแต่สกาสีขาวก็สวยอยู่นะ
เอาเถอะน้องสวยนะ สวยนะ เป่าหูไอ้เหี้ย ต่อไปก็สกาลูกแม่อย่างนี้เลย
ลูกแม่พอมี
อืม
ฮะ อะไรอะสกาเหรอ
รอชมรอชม สกาคูณหกของแต่งเทพอะนิ่ง
โอ้ยสกาพี่มินไม่อยากใส่คุณแม้แต่คูณอะไรยกเป็นแบบ red dot อะ
อะไร
อืดแบบอืดมากอะพี่ใจโล
ดีอะตาย
ไม่ไปเลยอะ
I got supplies.
อืดบ้าเลยรัวสายเลยแหละ
I got supplies.
ไม่ของมีนอะมีนต้องไปปรับแต่ละปืนอะมันอืดแบบ
โอ้ เอาเดี๋ยว เดี๋ยวเอาความไวพี่ไป
แบบหันใจโลไม่ไปเลยอะ
เดี๋ยวเอาความไวพี่ไป
ก็เลยเล่นได้แค่ red dot อะตอนเนี้ย
พวกไม่เปิดใจรับความเร็วกูอะ
เที่ยวคอมไบมีนไปเล่นสักวันไหมล่ะ
ไม่ได้
ได้ เฮ้ยพี่ลองเออพี่เปิดใจดิเออว่าบอกให้มีนเปิดใจพี่เปิดใจ
กูเดินเป็นคนเมาอะความไวมีนะ กูเดินเหมือนเดินเป็นคนเมาเลยที่ หน้าต่างบ้านเนี่ยเข้าไม่ได้เลย
พี่มินก็บอกให้เปิดห้าสิบก่อน พี่พี่เปิดเท่าไหร่พี่เปิดห้าสิบก่อนตอนแรกอ่ะพอวันที่สามพี่ก็เปิดร้อยหนึ่งพอถัดไปอาทิตย์หนึ่งพี่ก็เปิดสักสองร้อยพี่ได้อยู่แล้ว ถ้ามาเปิด ถ้ามาเปิดสี่ร้อยเลย เฮ้ย เออพี่เปิดซูมใจโลกัน
เปิดซูมดีใกล้ๆไม่โดนเลย
พี่เจอ เอ็ม โฟร์ ไหม
ตัวเกาะกลาง
Marked a location. Marked a location.
เกาะกลาง นี่ไงมีนี่นี่ตัวนี้ตัวนี้นี่นี่
ไม่เอาเกาะกลางไกลเกิน มาร์กอะไรไม่ค่อยได้ดูหรอกต้องพูดบอก เอ็ม โฟร์ นะคูณหกนะ
อุ้ยคูณ
อ้าวตรงนี้
I got
หกนะ
ก็มีไม่ต้องเดินไปไกล
supplies.
อุ๊ยคูณหกนะ
เนี่ยตรงนี้มี ไปไหมพี่ ไม่ได้ใช้หรอกใช้ได้แค่ไฟอ่ะ
มีแบบคูณหกเลยตรงนั้นน่ะมีน คูณหกอะ
ตรงไหน
ได้อะ บ้านสองหลังอะริมน้ำที่มีตะลิงอะ ที่มาไว้น่ะ
แล้วทำไมพี่ไม่เก็บมาให้อ่ะทำไมเป็นคนอย่างนี้อ่ะ
อ่ะ ก็กูมาคู่กับ เอ็ม โฟร์ ไว้ให้มึง
ไม่พี่ต้องเก็บมาให้พี่รู้เปล่า
เออขอโทษแล้วกันคราวหลังจะไม่ mark ละ
ไม่พี่ต้องบอกขอโทษแล้วกันคราวหลังเดี๋ยวจะเก็บมาให้
อ่าตามนั้นแหละ
เฮ้ยแต่มีนยังไม่มีหมวกกับเกราะเลยอะพี่
หาดิ
I got supplies. I got supplies.
ให้พี่เก็บมาให้หน่อยพี่ อะไรเหนื่อยนะเว้ยพี่เดินอะ
ตื่นเอามาพาดจะแดกแล้วที่ผาย
airdrop ลงบนหัวพี่เลย กี้แค่มินจัดที่นอนอะก็เหนื่อยละ
กูซื้อของ เพื่อนกูซื้อของแต่งครบหมดแล้วว่าใครจะเปิดเกาะมาเลยที่ไม่เอา ตังค์วิ่งเหลือเยอะที่ซื้อหมดแล้ว แสนกว่าบาท
ใครมาทิ้งกระเป๋าของตรงเนี้ย
ขอเข้าบ้านหน่อย ระเบิดจะลงละ
อุ้ยก่อสร้างไว้พี่
เอาเลยเอาเลย นี่นี่กูลากไป นี่นี่กูลากไปดูสิฮะ
ยิงรถเลยพี่ยิงรถเลยยิงรถเลย
มาเล่นยูซี่กับ เอ็ม โฟร์
ใครอ่ะ
ไอตัวนั้นอะ ตัวไม่มีชื่อเลย เนี่ยเนี่ยเนี่ย
บังอาจมาไอ้นี่ มาแอคอยู่ข้างหูอ่ะว่าเสียงอะไรยึกยึกนึกว่าเสียงมด
เสียงพอหมดกี้อ่ะยึกยือยึกยือ มดร้องไงมี
เสียงแบบเครื่องจะพังอ่ะเสียง
มดมัน มดมันร้องไง
ปืนอ่ะ
I got supplies. I got supplies.
ฮะมดมันร้องไง
เสียงมดไง พี่ไม่เคยเข้าถึงไอ้นี่จิตวิญญาณของสัตว์ เออสัตว์อสูรวิญญาณ
อืม แต่หาดูซะจิ๋ว หมวกสามเพียบเลย ไม่ว่าช่วงนี้กูติด วี เค อยู่
ไอ้หำ
เฮ้ย เชโขนาดนี้
อ้าวใครอ่ะใครยิงมาใครยิงมาเฮ้ยมันจะลัดมีนไม่ได้นะเว้ยไม่ได้นะเว้ย ก็ไม่ค่อยได้เล่นหรอกพี่
มันเล่นมีนสาย เอ็ม จี
กลัวยิงไงตอนนั้นไม่ทันไงเปลี่ยนปืนไม่ทัน
มีนวัยรุ่น เอ็ม จี
นี่นี่พี่อยู่นี่อยู่นี่
Marked a location. Marked a location.
สองที่ที่สอนไม่จำ ในบ้านเหรอ
ไม่รู้เหมือนกัน
อ้าว
มันยิงมาทางนั้นไงก็เลยมา
วิ่งขวาด้วยว่ามีไป
น่าจะ ไม่อยู่ในบ้านก็ลงมิดไปแล้ว
สมมติมีสองลูกเลยวะ
Watch out! Watch out!
อยู่ไหนอะ
Watch out! Watch out!
ก็หินเหรอ
อยู่ไหนอะพี่ มาไงมา ไง
Watch out! Watch out!
อ๋อเห็นละ ให้น็อกให้น็อกให้น็อก
เข้าบ้านมาเข้าบ้านมาเข้าบ้านมาเข้าบ้าน
พี่เข้าบ้านเข้าบ้าน เข้าบ้านเลยใช่ไหม
อยู่นี่อยู่นี่
Watch out! Watch out!
มาเนี่ย
ห้องน้ำเหรอ
เออระวังนะไม่ต้องน้ำก็ก้อนหินนะระวังนะ ไม่ชัวร์ว่ะ หาไม่เจอละ ระวัง
อืม
มีไหม
ไม่มีในนี้น่าจะเข้าบ้านพี่ลองดูก้อนหิน
ถ้าไม่มีเข้าบ้านไปละ มีนอย่าขึ้นสูงนะแคมยิงนะ ไม่มิดยิงนะ ระวังบ้านเช็คบ้านก่อนเอาชัวร์ก่อน
โดดหนีไปแล้วมั้ง
วะ
โอ้ยพี่ฝั่งนู้นมีตัวว่ะ
ถ้ามีก็ถอยมาเขาเล่นในวงนี่ไงตัวนี้ไง เราเล่นในวงหรือเปล่าไม่สบายใจกว่าเยอะเลยพี่
ไม่น็อกได้ไงวะ
Marked a location. Marked a location.
เฮ้ยตรง หินอ่ะมีหลายตัวเลย
Marked a location. Marked a location.
มีตัวจะเข้าวงด้วยนะ
Watch out!
ใช่ไหมพี่เห็น แล้ว
Watch out!
มันคานไปที่เพื่อนอ่ะเบอร์สี่ยิงได้ปะ
Help! Help!
เฮ้ย เฮ้ยแล้วมีหกวิอ่ะพี่ไม่ทันแน่เลย
ถ้าทันก็ปล่อยมีนไม่ต้องจับ
ตามยถากรรมของเพื่อนเลยนะ
Thank you. Thank you. Help! Help! Excellent work.
โอ้ยพี่
ไปได้ไหม สโมกวิ่งหมดแล้ว
This way to the play zone. Play zone.
จิ๋วตัดขวาเข้าไปก่อนจิ๋ว
Help! Help!
จิ๋วตัดขวาเข้าไปก่อน
แป้งยังเห็นอีกผ่านสโมกมันยังเห็นอีก
เดี๋ยว กูหมดแล้วอ่ะขอสโมก พุ่งได้ไหม
Watch out! Watch out!
ไม่มีมามีมาวัดด้วย
ไม่ไม่พี่เดี๋ยวมินทันไหมอ้าวพี่ต้องปล่อยมีแล้ว พี่ต้องปล่อยมีแล้ว ปล่อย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 
ถูกแล้วครับใจเย็นใจเย็นใจเย็นบอกแล้วมันดื้อไม่ฟัง
ระบงระเบิดมาหมด
จังหวะต่อ
Thank you. Thank you.
จังหวะปล่อยมันต้องปล่อยอย่างนี้ไปมีตัดขวามา
บนหลังคาบนหลังคาบนหลังคาครับเบอร์สอง
หลังคามิดเหรอหลังคาเขียว
หลังคาบ้านแดง หลังคาบ้านแดง
ฮะ
หลังคาข้างหน้านี่แหละหลังคาข้างหน้าเบอร์สอง
Watch out! Watch out!
ไม่พี่ชั้นสอง
Watch out! Watch out!
โอเคสวยมีนมามีนมา
มันชุบได้ปะ
ชุบได้อยู่แล้วแค่เราต้องเล่นในวงก่อน
ชั้นสองกี่ตัว เอามัน เอามันสโมกใครอะพี่ตรงเนี้ย
Help!
โอเค
อุ้ยมี เกือบเกือบ
อีลากไปลากไปลากไป
ปีนไปดูบ้านแดงบ้านแดงมาแล้วพี่บ้านแดงมาแล้ว
ใจเย็นใจเย็นใจเย็นมินสองสองมิน
ไม่มีระเบิดเลยอ่ะ อยู่กลางวงเลยนั่นน่ะ พี่ดูฝั่งนั้นนะ อย่าโดนยิงนะพี่
หน้าพี่
ไม่อยากอยู่คนเดียวสองตัวเหรอ
เบอร์สามฝั่งขวา ขวามือ
ตรงไหนอ่ะ บนบ้านหรือตรงไหน
ข้างกำแพงฝั่งขวามือ
ไม่โดนอีกแล้ววะ
มาแล้วมา
พี่ตัว
อ๋ออ๋อได้ยินเสียงแล้วได้ยินเสียงแล้วตรงเนี้ย พี่มาฝั่งนี้ดีกว่ามีนว่า
อืม ระเบิดหมดแล้วนะ
คือ
พี่อยู่นอกวงฝั่งเนี้ย มีนก็ไม่มีสโมกไม่มีระเบิดอะไรเลย พี่ดูฝั่งนั้นให้หน่อย
เขียนตัวนี้จะเขียนออก
อืม อยู่ตรงไหนอะนอกกำแพงเหรอพี่หรือตรงบ้านเขียว
อืมอยู่อยู่นี่
ไม่ไอตัวนั้นใช่ปะ อืม อยู่นี่อยู่นี่อยู่นี่
เรียบเตอะ ไอสัตว์
จริงไอ้เหี้ยไม่เคยเจอแบบเงียบอย่างนี้เลยนะ ต้องเข้าบ้านแล้วอะ
เบอร์สามระวังกำแพง
ตรงไหนอะกำแพงพี่พี่อ้อม
ใช้บ้านเขียวหลังรถ
นี่อยู่นี่ปะ เสียงมันอยู่นี่อะอยู่แถวเนี้ย
ใช่ใช่ ใช่บ้านเขียวหลังรถเนี่ยกำแพงบ้านเขียว
มันไม่มีระเบิด อยู่นี่พี่
This way to the play zone. This way to the play zone. Help!
ไอ้เหี้ยอยู่ นี่
Watch out! Watch out!
เออ หวยกูก็ล็อกรถอยู่